บัดนี้วันที่ สี่ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ หกสิบห้า ข้าพเจ้านาย Nattapong S288 ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา แด่ครูบาอาจารย์ ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธสุจิรังปารินิพุตโตคุเนหิทรมโนทานิปรามิหิจทิสติยาวะชีวังอหังพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคโต ปูเชมิรัตนตยังธัมมังจรามิโสทินา สมันตาจักวาเลสุอัตตาคาชันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชสาสุนันตุสักขโมคทังสักเคกาเมจารุเปคิริสิคาราตเตจันทริเขวิมาเนทีเตรัตเทจะคาเมตาลุวนะ คหะเนเคหวัตถุมิเขเตภุมมาจายันตุเทวาชละ ถะละวิสเมยขคันนัมพนาคาทิตันตาสันติเกยังมุนิวรจนัง สัทธโวสุเมสุนันตุธัมมัสสวนกาโลอายัมมทันตาธัมมัสสวนกาโลอายัมมทันตา ธัมมัสสวนกาโลอายัมมทันตา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะสุทธิมิโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัม โมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะสุทธิมิโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะสุทธิมิโหตุสัพพทา พุทธังนะเมรัตนภูตัสสะรีรจิตตังธัมมังนะเมรัตนภูตวิสุทธิสารังสังฆังนะเมรัตนภูตวิสุทธิ รัตถิติเอตังนะเมติรัตนังรัตนันตยวหังสัมมาสโมสาริตวัตถุวิเศษภูตังอัญโยญาณ ยุตตะคุณโยภวสัพพวัตตังอสุมิตยัมหิปิตเทวะ ยถาติทันเตเอกังวินาตทิตะเลสมะสัมภเวนะโลเกกถาจิตตจิเรนจาวัตุภูตังคัมภีรยังวิสยังอติทุตถสัทธังวิญญูหิปันทิตะชนะเนหิวิชวิชัญญรูปังโลกัมหิเกหิจิจทันตุ ปาลพนียังเกสันจิสุทุวิธิตังคุณกายตายาเน นามีหิเยวะชนะตายะสุวิสุตัมปิสมุสสตัง มานะสิ สุทธปัสสาทฐานังปุญญติกานะ มะสมุตตมะ ปุญญภูมังทุกขาปะมุจจะมะ มุขะสรณังคตานังปูชาระเหสุปรมังอภิปูชเนยังนิพพานะสัจฉิกิริยา ยุปานิสยัตถังสัมมังกิเลสมะละโสทะ นาสิทธิยาจาสาธุหิอัตตะ กุสเลปเสวนียาปาเนหิจาปิสัสสะสรตัง ขมะนียะเมวะตัสมหิตังติรัตนังสรณังคตัมหะรัตตินทิวังคณเนสุนัมัสสมานาปูเชมะจาปีสัสตัง สุปสันนจิตตาจิตตัฏฐานุปาริจาริยาสัทธารตาจาปุญเยนะตัฏฐ สุกเตนะสุขีวะเมมุเตเชนะตันตัสสะสะ ทาปิสุวัติโหตุโยเจถะธัมมวินยัมหิ ปมาณภูโตกุโลกุตลาปิสมกายโย นิยโตสุโพชังตัสโสปาริจ ยะจยายะอายัมปิโหตุวัตถุตเยปาริจิตโตสุปสาทกาโล โยจักขุมาโมมหาลาปกโตสมังวะพุทโธสุขโตวิมุตโตมรัสสะปะปะปาสาววินิโมจยันโตปะเปสิเคมังชนะตังวิเนยังพุทธังวานันตังศิลสานามามิโลกัสสานันทันจะวินายะกันจะตันเตชะสะเตชะสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุธัมโมทะโชโยวิยตาสสตุ ทัสเสสิโลกัสสวิสุทธิมะคังเนยานิโกธัมมัทรสถาลีสตาวโหสันติกโรสุจินโนธัมมังวรันตังศิลสานามามิโมหปทารังอุปสันตทหัง ตันเตชะสะเตชะสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุสธัมมเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสะปะภูปะกิเลสเชตา สันโตสะยังสันติริโยชโกจะ สวากขาตธัมมังวิธิตังกโรติสังฆังวรันตังศิลสานามามิพุทธานุพุทธังสัมมสีรทิติง ตันเตชะสะเตชะสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุนะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเมสโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะ สวากขาตัสเสวะเตนิทานะโมมหาสังคสาปิวิสุทธาสี ราธิติโนนะโมโอมาตายะ รัทัสสะรัตนตยสะสาธุกังนะโมโอมาตา กาตีตัสสะตัสสะวัตถุตยสปินะโมกาลปภาเวนะวิคาชันตุอุปตวันนะโมกาลานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทา นะโมกาลสะเตเชนะวิธิมหิโหมิเชตวาเอวัมเมสุตังเอกังสัมมยังภควาสเกสุวิหารติกปิละวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัจจมันเตหิภิกขุสัตเตหิสพเพเหวะอรหันเตหิสัทสหิจาโลกธาตุหิเทวตาเยภเยนะ สันนิปริตาโหนติภควันตังทัสนายาภิกขุสังฆจะอัตโขจตุนังสุทธาวาสกายะสกายิกานังเทวานังอเต เอตะทะโหสิอยังโขภควาสเกสุวิหารติกปิละวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะ สัทธิงปัจจมันเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิสัสสหิจาโลกธา ธาตุหิ เทวตาเยปุเยเนสันนิปติตาโหติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะ ยานุนะมะยัมปิเยนะภควาเต นุกัสสังกมยามะอุปสกมิตวะภควโตสันติเกปัจเจกคาถา ภาเสยามาติอัตโขตาเทวตาเสยถาปิ นามะภลวาปุริโส สัมมันชิตังวะพหังปัสสะเลยะปัสสะริตังวะพหังสัมมันสัมมินเชยะเอวเมวะ สุทธาวเสสุเอเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตอวปาตุระหังสุ อัตโขตาเทวตาภควันตังเทอภิวาเทตวา เอกมันตังอัทังสุ เอกมันตังอิติตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิมหาสมโยปาวานัสมิงเทวกายะสมคตา อาคะตัมหะอิมังธัมมัสสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตะสังคันติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตัตถะ ภิกขโวสัมมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกัมมะ กังสุสารถีวะเนตานิคะ เหตวาอินทิยานิรักขันติปฏิตาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ เชตวาคีรังเชตวาปริคัง อินทคีรังภาจมมิชเต จรันติสุทาวิมาลาจักขุมัตตา สุทันตาสุสุนาคาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยกิติ พุทธังสนังคตาเสนะ เตคามิสันติอปะอปายาภูมิปหายะ มานุสังเทหังเทวกายังปริโภเรสันติติอัตโขอปราเทวตาภคว ภิกขุอมันเตสิ เยปุเยนะภิกขเวทัสสสุจโลกทัตตุสุเทวตาเย สันนิปริตาโหติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังฆัญจะเยปิเตภิกขเวอะ อเหสุงอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควตานังเอตัปปรมาเยวะ เทวตาสนิปริตาอเหสุงเสยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานัง อรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควตานังเอตปรมาเยวะ เทวตาสันนิปริตาภวิสันติเสยถาปิไมหังเอตระหิอจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิ ภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนันทาสาธุกัง มนัสสิกโรธาภาสิสามิติเอวังพันเตติโขภิกขุภควโตปัจจสสงภควาเอตทโวจะ สิโลกัมมานุกัสสามิยัตถะภุมมัทธสิตาเยสิตาคิริคัพพลังปหิตตา สมหิตาปุตุสีหาวะสาลีนาโลมหังภา สารีสัมปุโนโอทาตามนัสสะสุทาวิปัสสนะ มานาวิลาปิญโยปัจจสเตยตวาวเนกปิลวัตเวตโตอมตยิสถาสาวเกสาสเนระเตเทวกายะภิกันตา เตวิชานาถภิกขโวเตจะอัตถปมะการุสุตวะพุทธศาสนาเตสังเตสัมปาหุละหุยานัง อมนุสสานัทสนังอเปเกตสัตตมัทคุงอสัหสังอาสาสัตลิงสัตตังเอเกทาสานังอมนุสสานมัทสุงอเปเกนันตมัทคุงทิสาสภาพุทธาหุง ทันจะอภิญญายะมุวัคตวานันจักุมา ตโตมันตยิสัทธาสาวเกทัสสเนระเตเทวกายะอภิกันตเตวิชานาถาภิกขโวติโยหังกิตยิสามิ คิราหิอนุปุปโสสัตตาสหัสสาวยขาภูมาคปิลวัฏวา อิทิมันโตยุติมันโตวันนะมันโตเอสัสสิโนโมธัมมนาภิกขมุภิกุนังสมิติงวนัง ชาสหัสสาเหมวัตตายะขานันตมนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตเอสัสสิโนโมธัมมนาภิกขมุภิกุนังสมิติงวนัง สาตาคิลาติสหัสสายขานันตมณิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตเยสัสสิโนโมธัมมนาภิกขมุภิกุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสสะสหัสสายขานันตมณิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตเยสัสสิโน โมธัมมนาภิกขมุภิกุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัจจสตายขานันตมณิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตเยสัสสิโนโมธัมมนาภิกขมุภิกุนังสมิติงวนัง คุมพิโรราชาคิโกเวปุลลัสสะนิเวสนังพิญโยนังสาตาสหัสสังยะขานัง ปะยิรุปัสสาสติคุมพิโรราชาคิโกโสภคาเสมิติงวนังปุริมันจติสันราชาทัตตระโทปัสสาสติ คันธพานังอธิปติมหาราชายสสิโสตปิตัสสะภาวุอินทมาภาปะระอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตเอสัสสิโน โมธรรมนาภิกาโมภิกุนังสมิติงวนังทักขินันจติสันราชาวิโรตวสาสติ กุมพัฒนังอธิปติมาราชายสสิโสปุตตปิตัสสะภาโวอินทมนาภาปะระอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตเอสัสสิโน โมธรรมนาภิกาโมภิกุนังสมิติงวนังปัจจิมันจติสังราชาวิรูปโคปัสสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตปิตัสสะภาโวอินทมนาภาปะระอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตเอสัสสิโน โมธรรมนาภิกาโมภิกุนังสมิติงวนังอุตรัญจติสังราชากุเวโรตปัสสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสสิโส พุตตปิตัสสะภาโวอินทมนาภาปะระอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตเอสัสสิโนโมธรรมนาภิกาโมภิกุนังสมิติงวนังปุริมาทิสังทัตตระโสทักขิเนนะวิรูภโคปัจเวนะวิรูปโคกุเวโรอุตรันทิสัง จตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาทันทัลละมานาอทังสุวเนกปิรวัตเวเตสังมายาวิโนทาสาอาภาอาคูวันจานิกาสัทธามายาโกเตนทุเวเตนทุวิภูจาวิภูโตสห จันทโนกามะเสโทจะกินโนมันทุนิมันทุจะปนาโทโอปามัญโยจะ เทวสุตโตจะมาตาลิจิตตเสโนจะคันธโพนะโลราชานะโรสโพอาคูมาจาสิโกเจวะปิมพาลูละสุริยวัชสาเอเจจันเยจราชาโนคันธปชนะ สหราชุปิโทโมธรรมนาอภิกาโมภิกุนังสมิติงมนาอาถาโคสนา ภาสานาคาเวสาลาสหตัชกา กัม ภรัสสะตละอาคูปายาคะ สหยาติปิยามุนาทัตตลถาจะอาคูนาคายะสสิโน เวรวันโนมหานาคู โสปะคะสมิติงวนังเยนาคราเชสหสาหรันติ ทิพาชิคาภคีวิสุทธัจจโขเวหายสาเตนะวานามัชฌปัตตาจิตตาสุปนะ สุปนาอิติเตสนามังภะ อภยันตทา นาคราชานามาสีสุปนโตเขมมะกสิพุทโธสนะหิ วาจาหิอุปวะหยันตานาคาสุปนาสรณมะกังสุพุทธังจิตาวชิรหัตเทนะ สมุทังอสุราสิตาภาตโลวาสวัสเสเตอิทิมันโตยัสสิโน กาลคัญชามหาพิสมาอสุราธานะคะ อัครเวคสาเวปจิติสุจิติจาปหาราโทนะมุจิสหสตัญจะปริปุตตนังสพเพวิโรจนามกาสันนหิตวาพนิเสนังลาหุพัทธปาคมุงสมโยธานีพัทันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยสสาสหาเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายะ ยะสัสสิโนทัสเสเตทัสสะกายสัพเพนะตวันโนอิทิมันโตยุติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโน โมธามานะอภิกมุภิกขุนังสมิติงวนังเวนทูจะเทวาสหารีจะ อาสัมมาจะทุเวยมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปรคิตาสุริยสูปนิสาเทวา สุริยมาคูวรคิตานักขตานิปุรคิตวาอาคูมันทรวหกาสุวาสนังวัสโวเสโตสักโคปะคาโกนิทโททัสเสเตทัสทากายาสเพนันตวันนิโนอิทิมันโตยุติมันโต วันนะวันโตยัสสิโนโมธรรมนะอภิกามุภิกุณังสมิติงวนังอาถาคูสหภูเทวาชรมัคคิ สิขาริวะอั ริตกาจะโรชาจะอุมาปุภา นิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอนันเนชกา สุริยะรุจิราอาคูอาคูวาสวเนสิโนทัสเสเตทัสรากายาสเพนะนัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตเอสสิโนโมธรรมนะอภิกามุภิกุณังสมิติงวนัง สมนามหาสมนามนุสามนุสตมาคิตามนุสิกาอาคูอาคูมนุปทุสิกาอาตาคูหารโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปรกามหาปรกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตชะสทากายสัพเพนะตวันนิโน อิทิมโตชิติมันโตวันนะวันโตเอสสิโนโมธรรมนะอภิกมุภิกุณังสมิติงวนัง สุกากรุหาอรุณาอาคูเทเวคณสาสหะโอทาตะไคหะปะมุขะอาคูเทวาวิจักขณาสัทธามัตตา หารัคชามิสกาจยสัสสิโนธนายังอาคาปชโนโยทิสะอภิวัสติทัสเสเตทัสทากายสัพเพนันตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโนโมธรรมนะอภิกามุ ภิกขุนังสมิติงวนังเขมิยาตุสิตายามากัตตกาจยสัสสิโนสัพพิตกาลามเสถา โชติมานาจะอาสวะนิมมา นาลติโนอาคูอัตาคูปรินิมิตา ทัสเสเตจัสสตกายาสพเพนะนัตวนิโนอิทิมันโตสุติมันโตวันนะมันโตเอสสิโนโมธรรมนะอภิกามุ ภิกขุนัง สมิติง วนัง สัทเท เตเทวะนิกายา สัพเพนะตวานิโน นามันวะเยนะอาคันชงเยจันเยจะทิสาสหพวุฒชาติมะขีลังโอขตินนะมนาสวังคังเขโมขตลัง นาคังจันทังวะอสิตาสิตังสุภามะปะระมัตโตจะ พุทธอิทิมโตสหสันนังกุมารโรติโสจะโสภคาสมิติงวนังสหสพพมะโลกานัง มหาพรหมาภิติตติ อุปปันโนโชติมันโตวิสมกโยยะสสิโสทัสเสทะอิสราอาคูปเจกะ วะ สวัตติโนเตสัญจะมัชโตอาคาหาริโตปริวริโตจะเตสัพเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวจะพมะเกมาลเสนาอภิกามิ ปัสสหัสสะกันหัสสะมันทิยังเอถากันหัตถะพันธะราเคนะมันทมัตุโวสมันตาปริวาเรธามาโวมุจิตาโกจินัง อิติตัถะมหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิมภานินาตละมหัจจะ ทลังกตวานาภิระวังยถาภวุสโกเมโกธานะยันโตสวิชุโกตถาโสปจุทวัตติสังพุทโธอสยังวัสเส ตัญจะสัพพังอภิญญายาวะคิตวานะจักขุมาตโตอมตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเต มาลเสนาอภิกันตาเตวิชานาสาภิกโวเตอาจาปมะกาลุงสุตวะพุทธศาสนัง วิตะลักเยหิปกามุงเนสังโลมัมปิอินชยุงสเพวิชิตะ สังฆามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหพุเตหิ สาวกาเตชะเนสุตติ อาเสวนาจะพลนังปฏิตาอนันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตมังสมุตตมังปฏิรูปัสสเทวะ วาโสจะปุเพจะกตัญปุญญตา อัตตสัมมาปณิธิจะเอตัมมังครุตตมัง พาหุสัจจัญจะสิปัญจวินโยจะสุสิคิโต สุภาษิตาจยาวาจาเอตมังจมุตตมัง มาตาปิอุปทานังอุปตะ ทารัสสะสังคโหอนาคูลาจักมันตาเอตมังคนุตมังทานันจะธรรมันจะสิยจะ ยานา ยาตกานันจะสังคโหอนามวัชชานิกามานิเอตมังคนุตมังอารติวิรติปปามัชฌปานาจะสัญญโมอัปปมาโตธัมเมสุเอตมังคนุตมัง คารโวจะนิวาโตจะสันตุทีจะกตัญญุตากาเลนะธัมมัสสวนังเอตมังคนุตมัง ขันติจะโสวะจะสตา สัมมานานันจะทัสนังกาเลนะธัมมัสสกัจฉาเอตมังคนุตมังตโปจะพมมะจริยัญจะ อริยสัจจานะทัสนังนิพพานะสัจฉิกิริยาจะเอตมังคนุตมัง พุทธัสสะโลกธัมมิ จิตตังยัสสะนะกัมปติอโศกังวิรัชังเขมังเอตมังคนุตมังเอตาพิสานิกัตตวัตกัตตวานะสวัฏฐมะปาริชา ราชิตา สัพพทาโสถิง คัจฉันติ ตันเตสัง มังคลมุตตมันติ ยังกินจิวิตตังอิฏฐาวาหุลังวา สเกสุวายังรัตนังปณิตังนะโนสมังอัตถิตถาเตคะเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ขายังวิราคัง อมตังปณิตังทัชกะยะทัชกาสกยโมนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสัมมัตถิกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ยังพุทธเสโถปริวรรณยีสุติงสมาธิมานันตาลิกันยามาโหสมาธินาเตนะสโมนะวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เยปุคละอัฏฐปัส อัฏฐสตังปสัทธาจตาริเอตานิทุกนิโหติเอตังทักขิเนยสุสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินานิภาพลานิอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เยสุปยุตตา มานะสาทันเหนะนิกามิโนโคตมัสสาสนัมหิเตปิ เตปฏิปตาอมตังวิไคหารัตถามุทานิพุติงพุชมานาอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอตินะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ขีนังปุรานังนะวังนัตถิสัมภวัง วิรัตตจิตตายะติเกวะ ภาวสมิง เตขีนพีชาอวิรุณหิฉันทา นิพันติทีราย ยถายัมปฏิโปอิทัมปิสังเครัตนังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ อัตตหะเวชิตังเสยโยยจยังอิ ตลาปชาอัต ตัทันตัสสะโพสัสสะนิจังสัญญตจาริโนเนวเทโวนาคันทโพนะมะโรราชานะ สหพมุนาทิตังอปรชิตังกายิลาตถารูปัสสะชันตุโนสัม ภาสิ ตะมิทังเตนะภควตาชานะตาปัสสตาอรหัตตาสัมมาสัมพุทธเทนะเอถะตุมเหมาอนุสเวนะมาปรัมปรยมาอิติกิริยมาปฏิตกสัมปเทนะมาตักกะเหตุมา นายะขะเหนะมา อากา ลาปาริวิตเกนะมา ทิ ทินิชานขันติยามา ภัพพรูป ตายะมาสมโนโนคารุยถาตุเมเหอตนาวาชเนยถาอิเมธรรมาอกุศลาอิเมธรรมาสวัชอิเมธรรมาวิญญูคระหิตา อิเมธรรมาสมัตตาสมาธินาอหิตายทุกขายสังวัตันติอัฏฐตุเมเหปัจฉะเหยถายะถาตุมเหอตนาวาชเนยถาอิเมธรรมากุศลาอิเมธรรมานาวัชอิเมธรรมาวิญญูปัสสตาอิเมธรรมาสมันตาสมาธินาอิตายสุขายสวัตันติ อาถาตุเมเหอุปสัมปชาวิหาระเรยถาติอุปนิยติชีวิตมัปปมายุงชนุปนิตัสสะนาสันติตนาเอตังมยังมรณเนเปคามโนปุญญานิกยิรัฐสุภาวหานิอุปนิยติชีวิตมัปปมายังชนุปนิตัสสะนาสันติตนาเอตังมยังมรณเนเปคามโนโกกามิสัง ปะชะเหสันติเปโคโยธากายเยนะสังยโมวาจายะอุทะ เจตสาตังสัสสะเปตัสสะสุขายะโหติยังชีวมาโนปะกะโรติปุญญังธัมโมหะเว ลคติธัมมจาริงธัมโมสุจินโนสุขาวหติ เอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนะคุติทุกติงคัจฉติธัมมจารีสัพเพสังขาราอนิจจติยถาปัญญาปัสสติอาถานิพิทติทุกิเอสามโควิสุทธิยา สัพเพสังขาราทุกติยถาปัญญาปัสสติอาถานิพิทติทุกิเอสามโควิสุทธิยาสัพเพธัมมานัตติยถาปัญญาปัสสติอาถานิพิทติทุกิเอสามโควิสุทธิยาอปันนกัฏฐานะเมเกทุติยังอโหตกิกาทักเอตทัญญายะเมธาวีตังคันเหยะอปันนกังพหุเวสารนังยันติปภัตตานิวนานิจะ อาลามาลุขเจยานิมนุสาพยะตัชชิตาเนตังโขสรนังเขมังเนตังสรมุตตมังเนตังสรมาคมะ สัพพทุกขาโรจติโยจะพุทธันจะธัมมันจะสังฆัญจะสนังคโตจตาริอริยสัจจานิ สัมมัปปัญญายปัสสติทุกขัง ทุกขสะมุปทัง ทุกขสะจะอติกามังอริยัญจะ จะทกังคิกัง ทุกขุปัน สะมะคามินังเอตังโขสนังเขมังเอตังสรมุตตมังเอตังสัมมาคัมมาสมุทุขาปงจติ อตีตังนานวะคะเมยะนปติกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ตกมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ยะ ทะติตัมมหินันตังอปัตนันจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วสิ่งใดที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนันตโยธัมมังตัถะตัถะวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิทามนุ มนุพลูหะเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นได้บุคคลพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิดอาเชวะกิจ มาตปังโกชัญญามรณังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แลใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังฆรันเตนะมหาเสนีนะมัจจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสยาเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหา ริมาตาปิงอโหราอโหรัตตะ มะตันทิตังตังเวภัทเทกาลโตติสันโต อาจิคัตเตมุนิติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้าน ทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล ชราธัมโมมหิชรังอนาติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมมหิพยาธิงอนาติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมมหิมรณังอนาติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิ มนาเปหินานาภโววินาภโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักจากของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกัมมัสสโกมหิกัมมะทาย กัมมัทายาโทกัมมะโยนิกัมมะพันธุกัมมะปฏิสรโนเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสสามิกัลยาณังวาปปากังวาตัสสะทายโทภวิสามิเราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้อง ได้รับผลของกรรมนั้นสืบไปเอวังอัมเหหิอภินหังอปัจจเวคิตพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาทุกอย่างนี้ทุกๆวันเถิดทุกขปัตตาจานิทุกขาภยปัตตาจานิภยาโสกปัญญาจะจานิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอมิหิสัมปตังปุญญสัพพทังสัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพสัมปติสิทธิยาทานังตทันตุสัทธายะสีลังรักขตุสัพพทาภาวนาปิยตาโหตุคัจฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอนันตานันจะเตเชนะรักขันพันธมิสัพพโส หันธรรมยังปฏิทานังคทาโยพนามาเสยาเทวตาสันติวิหารวาสินีตูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิง ตาธัมมัทธาเนนะภวันตุปุชิตาสันโสติ โสทิงกโลนเตถะวิหารมันทะเลเทระปัจจมัชชานวกาจะภิกขโวสารามิกาทานะปฏิอุปสกา คามา จะเทสานิ คามาจะอิสราสัปปะ สัปปานะภูตาสุขิสุขิตาภวันตุเตชลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวา สังเสช ชาตาจะทโวปปาติกานิ ยานิกังธัมมวลังปฏิจเตสพเพ ปิทุกขสะการันกโลนตุสังขยังทานตุจิรังสตังคโม ธัมมัทลาจะปุคลาสังโฆโหตุสมโควาอัฏฐายะจักขิตายะจะอัมเหรคตุสัทธโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุธิงสัมปาปุเนยมะ ธัมเมอาริยปเวทิเต หันธรรมยังปฏิทานาคทายโยภานามาเสปุญญสิตานิกตสายานัญญานิกตานิเม เตสัญจะภาคิโนโหนตุสัตตา นันตาปะ มานกาเยปิยาคุณวันตาจาไมหังมาตาปิตาทโยทิฏฐาเมจาปะ ยะทิฏฐาวาอัญเยมัชฌตเวริโน สัตตาติ ทันติโลกสมิงเตภุมมาจตุโวนิกา ปัญเจกจตุโวกาลา สังสะรันตาภวะภเวยาตังเยปฏิคานัมเม อนุโมทันตุเตสะยังเยจิมังนปชานันติเทวาเตสังนิเวทยงมยาทินานะ ปุญญานังอนุโมทนะเหตุนาสพเพสัตตาสัทธาโหตุอเวลาสุขชีวิโนเขมปะทันจะปะปนตุเตสสะสิชตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้ มีแห่งส่วนบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว คือชนเหล่าใดที่เป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่ มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอให้สัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดเพราะสัตว์เหล่าใดย่อมไม่กล้าย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอให้เทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออนุโมทนาทานทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางอันเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด สาธุ ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรด อนุโมทนาในการสวดสาธยาย มนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างขึ้นในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและมนต์และคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ